สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DarksoTV นะครับ part นี้เป็น part ที่เก้าแล้วในเกม Raft นั่นเอง เย้ part นี้ผมจะมาสร้างคอกเลี้ยงสัตว์กันนั่นเองครับ มา เรามาเริ่มกันเลย แล้วผมเอ่อก่อนหน้านี้ผมไปฟาร์มมาด้วย นั่นก็คือหัวปักเป้านั่นเอง <laughs> ตัวปักเป้านี่ เจ๋งไปเลย เจ๋งไปเลย โอเค มา เรามาสร้างคอกเลี้ยงสัตว์กัน เดี๋ยวผมจะสร้างรั้วก่อนนะครับ ปึ๊บ เอาไว้สักตรงนี้แล้วกัน นี่ นี่ โอเค เอาเท่านี้พอ เล็กๆพอ แล้วค่อยขยายนะครับ ขาดเชือก เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอาเชือกก่อน เชือกน่าจะอยู่ตรงนี้นะ โอเค อ่ะ ต่อต่อต่อ แล้วก็ตรงนี้ผมจะสร้างเป็นกำแพงนะครับ เอาไว้สำหรับนอน ให้สัตว์เลี้ยงบังแดด นี่ ข้างบนเป็นหลังคานะครับ นี่ โอเค แล้วก็ขาดหญ้าใช่ไหมหญ้าผมคราฟไว้แล้วนะครับ ไหนเอ่ย นี่คราฟไปแล้ว เอ้า <laughs> อยู่ก็ที่ เอ้าปิดประตูเฉยเลย เออ โอเค ได้ละ ได้ละ เอ้ย ไอ้หลาม อ้าว เรียบร้อยไม่ทันละ มา ตรงนี้เป็นที่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาหญ้า นี่ นอนกินไปเลยทีนี้ โอเค หญ้าเราเยอะมากเลยอะ อึ๊บ งั้นเอาเต็มนี่เลย โอเค ขาดอันนึงอะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ประตูนะครับ ประตู ประตูเราจะสร้างได้ไหมเนี่ย ไหนเอ่ย นี่ไง เออ ขาดเศษเหล็กอันนึงนะครับ เดี๋ยวผมไปดูก่อน ขาด เอ้ย มีไฟ มีไฟพอดีเลย แล้วก็เศษเหล็กอยู่ไหนเอ่ย เอ้ย นี่ไง ก็มีอยู่นี่ เดี๋ยวผมครับตะปูกัน นี่ เรียบร้อย คอกเรา คอกเราเสร็จแล้วนะครับ นี่ หญ้านี้เหมือนต้องรดน้ำด้วยนะ นี่ไง น้ำผมมีพอดีเลย รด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  แล้วก็จะมีเครื่องอันนึงนะครับ ที่ช่วยแบบว่า เอ่อ รดน้ำให้อัตโนมัติ แต่มันใช้แบตนะครับ เดี๋ยวผมลองมาสร้างกันดู โอ้ ขาดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาสร้างกันดู จะเป็นเครื่องตัวนี้นะครับ นี่ ติดไฟไว้ตรงนี้แล้วกัน นี่สว่างเลย แล้วก็ที่รดน้ำเหรอ เอาไว้ข้างนอกดีกว่า โอเค แล้วก็แบตเตอรี่ เอ้า แบตเตอรี่ อะชืบ แล้วก็เติมน้ำครับ นี่ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน รถยังอะ เอ้า ทำไม อ๋อ เห็นทำงานแล้ว ว้าว เจ๋งเจ๋งเจ๋ง เดี๋ยวเราเอาน้ำมาเติมให้มันก่อน พึบพึบพึบโอเค สวยงาม บอกเลยว่าสวยงามมากเลย เดี๋ยวเรามาค้าปืนกันนะครับ ปืนจับสัตว์นั่นเอง อยู่ตรงไหนเอ่ย นี่เป็นปืนจับสัตว์ เฮ้ย ตะปู นี่เรียบร้อย ได้ละ พอดีเลย เรามีของครบพอดีเลย มา เอ้า ต้องขาดลูก ลูกกระสุนด้วยเหรอ อ๋อ ลูกกระสุนอยู่นี่ ลูกกระสุนนี้เหมือนผมจะไปฆ่าปักเป้าได้นะครับ แล้วก็ไปเรียนรู้ไอ้ก้อนขาวๆ เอ้ย ก้อนฟ้าๆนี่ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเกาะกันนะครับ เพื่อมาล่าตัวปักเป้า มันชอบอยู่ตามเกาะครับ เอาแบตจากไอ้ตัวนี้แล้วกัน <laughs> ขโมยแบตแป๊บ เหมือนจะอยู่ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าเลย เป็นเกาะใหญ่ด้วย โอเค เดี๋ยวเราไปตรงนี้ แล้วก็ไปธงหนึ่ง เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว เฮ้ย ไอ้หลามมันกัดไปอีกแล้วอ่ะ อืม โห เกือบพังหมดเลยอะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมหาที่อุดก่อน นี่ ปิดไว้ ปิดไว้ อันนี้ครับยาก โอเค แล้วก็เดี๋ยวทาสีให้คอกเลยดีกว่า ให้มันดูแบบสวยๆ เดี๋ยวผมไปเอาสีด้านบนกันนะครับ เอ๊ะ หรือว่าสีอยู่ด้านล่างนี่ เดี๋ยวผมดูสีกัน ไม่มี เอ้ย นี่ไงสีเหลือง อ้าว ไม่มีสีเหรอ ว่าจะทาซะหน่อย เอือ ไม่มีสี เอ้ย นี่ไงสีแดง สีน้ำเงิน โอเค งั้นทาสีน้ำเงินกันนะครับ มีแค่สีน้ำเงินน่ะ อ้าว แปรงทานี้ก็ไม่เจอ แล้วผมเอาไว้ไหนเนี่ย อันนี้จำไม่ได้เลยนะ ไม่เจอเหรอ งั้นคราฟใหม่เลยดีกว่า โอเค มา จะได้เสร็จเสร็จ แล้วก็ สีฟ้าใช่ไหม โอเค สีฟ้าแบบนี้แล้วกัน มันออกสีน้ำเงินน่ะ น่าจะสีน้ำเงินแหละ จำก็ฟ้านะ โอเค ทาไป ทาไป นี่ เรียบร้อย คอกเราเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ตรงนี้ไม่ทาดีกว่า หญ้าทาได้ไหมอ่ะ หญ้าทาไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราไปหาเกาะกันนะครับ เราไปฆ่าแบบเอาลูกกระสุน ด้านหน้านะครับ อีกสามร้อยกิโลก็จะถึงเกาะใหญ่แล้วนั่นไง เกาะใหญ่ เกาะใหญ่ เปล่า เราไปละ เอ้ย มืดพอดีเลยอ่ะ เดี๋ยว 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 เราไปนอนก่อนดีกว่าครับ เอานอนไม่หลับด้วย แง่ นอนหลับไหมเนี่ย คอกฟี่ คอกฟี่ เอา ยังไม่ทันหลับเลย มืดยังเนี่ย จะนอนละ โอเค โอเค ตื่นแล้วครับ เดี๋ยวเราไปล่าปักเป้ากัน ข้างล่างมีไหมเนี่ย มีแต่แมงกะพรุนนะครับ เราสามารถล่ามันไม่ได้ไหม เดี๋ยวเตรียมธนูก่อนนะครับ ไหนดิ ลองดูดิ ไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นตกแต่งเฉยๆ โอเค เดี๋ยวเราไปล่าปักเป้ากัน หวังว่าจะไม่มีหมูป่านะ โอ้โห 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 มาทั้งสอง เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงน้ำก่อน ลงน้ำก่อน หยุด stop หยุด stop หยุด stop เออ นี่แน่ เอาไม่ได้สิ นี่สู้ไม่ได้สิ สู้ไม่ได้สิ สู้ไม่ได้สิ ขีดเรียบร้อย ขอโทษนะครับ ขี้โกงไปหน่อยอะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลงน้ำกัน ตรงนี้น่าจะมีนะครับ นี่นี่นี่ ตรงนี้เนี่ย นี่ไง นี่ไง เจอตัวหนึ่งพอดีเลยครับ โบะ อึ๊บ นี่ คิดยากจัง อุ้ย คิดยัง โอ้ย ขีดแล้วครับ ขีดละ ขีดละ นี่ เราได้ก้อนนี้มาละ พร้อมกับหัวปักเป้า เดี๋ยวผมทิ้งหัวดีกว่า มีอีกไหมเอ่ย เดี๋ยวเราล่าไปสักสองตัวนะครับ อะช้อโดน นี่เอาอีก เอาอีกเน้นๆ ตายไหม คิดยัง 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 น่าจะคิดแล้วครับ เรียบร้อย เก็บเก็บเก็บ เดี๋ยวเก็บธนูก่อน เดี๋ยวมันหายนะครับ โอเค เราได้เยอะเลย ได้ประมาณสามก้อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาเผา เผาไว้ เผาเสร็จปุ๊บเราก็จะได้ผงมานะครับ ผงสีฟ้าเป็นลูกกระสุน เราเอาผงสีเขียวมาตอนตอนไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเผากันก่อนเลย ได้สามอันพอดี โอเค เดี๋ยวเรารอรอให้มันเสร็จกันนะครับ โอเคครับ เราก็ได้มาแล้วนะครับ นี่เป็นผงสีฟ้านั่นเองมา เดี๋ยวเรามาคราฟลูกกระสุนกัน ลูกกระสุน ลูกกระสุนอยู่ไหน นี่ไง ขาดหิน หินเรามีเยอะอยู่แล้ว อ้าว หินไปไหนหมดเนี่ย พอเราจะใช้ โอเค เดี๋ยวอีก กันพลาด กันพลาด โอเค เราก็มีสามลูกกระสุนนะครับ นี่ ใส่ลูกกระสุน เต็มแม็ก เต็มแม็ก เดี๋ยวเราเอาข้าวไปด้วย มา เราไปออกล่ากัน เราจะจับหมูป่ามาเลี้ยงได้ไหมเนี่ย <laughs> โอเค เราไปล่าสัตว์ที่จับได้กันนะครับ ถ้าล่านกมาได้นี่เจ๋งเลยนะ เฮ้ยเฮ้ยนกไอ้นก แวบไปแวบมาอยู่ข้างบนเนี่ย อยู่ไหนละ มันไม่มีอะไรให้จับไปหรอ เดี๋ยวเราขึ้นสำรวจข้างบนก่อนนะครับ เผื่อมันมี โอ้ยตกตกตก เฮ้ยตรงนี้มีถ้ำด้วย เดี๋ยวเราเข้าถ้ำนี้ก่อน โอ้ไม่ได้เอาเสียมมาด้วยนะครับ ทำมาทำ เก็บเห็ดนี่ก่อน นี่ไงของอยู่ตรงนี้ โอ้ยอยู่สูงจัง โอเค โอ้ยถือว่าได้ของดีนะเนี่ย แล้วมันออกทางนี้ได้ไหมเนี่ย โอ้ออกไม่ได้ซะด้วย เข้าแล้วออกไม่ได้ อันนี้ล่ะ ไม่ได้อะ เออ มีช่องรูตรงนี้เอง น่าจะออกที่เดิมนะครับ โอเค น่าจะมีแพะมั้ง พาร์ทก่อนเรามีแพะนะครับ วิ่ง วิ่งไปวิ่งมาอยู่ แล้วก็มี นกนี่ไง เจอพอดีเลย เฮ้ย นกไอ้นก เอ้ย โดน โดน เดี๋ยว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 ไอ้นก ไอ้นกอยู่ไหน เอ้ยไม่นะไม่นะ โอ้ยโอ้ยโดนงานเข้าละ ไปนู่นเลยนะ เอ้ยแกะเราไปไหนแล้วอะเอาแกะหาย เอ้ยไม่ใช่แกะนี่แพะนี่ ไม่หายหายไปไหนอ่ะ เงี้ย ยาไม่เอาแล้วไม่เล่นด้วยแล้ว ทำสัตว์เลี้ยงหายอ่ะมันอยู่ไหนเนี่ย มันวิ่งหนีไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ไอ้นก ทำผมได้อ่ะ น่าจะไม่วิ่งเข้าถ้ำนะครับน่าจะไปแถวๆนี้ มีไหมเนี่ย เอาหายเลยทีนี้ มันหายไปไหนอีกเนี่ย ไอ้นกนี่ก็ตามจังเลย หนีลงน้ำเหรอไม่น่าใช่นะครับ มันน่าจะไม่ขนาดนั้นนะ คือตอนนี้เราหาสัตว์เลี้ยงยังไม่เจอเลยเอ้ยนี่ไงอยู่ข้างหน้านี่เอง รีบจับแล้ววิ่งหนีดีกว่า นกก็อยู่ข้างบนด้วย ยิง เรียบร้อย วิ่ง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 โอ้วิ่งช้าจังเลย เรือเราอยู่ตรงนู้นนะครับ ใช่ไหมอะโอเคเรือเราอยู่ตรงนู้น ดูจากหอคอยแบบ สง่ามากเลยนะครับ แต่นกไม่เคยไข่สักที ไม่รู้ว่าความสูงหรืออะไรไม่รู้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นไม่ได้ โอเค ออกเรือเลยแล้วกัน เดี๋ยวเราเอามันไปปล่อยในคอกก่อนนะครับ ฮึบ อ้าวนี่เน่ ในสุดข้าก็จับเจ้ามาได้ <laughs> เดินหน่อยดิเดินเล่นหน่อยเดินเล่นหน่อย นี่คือคอกเจ้านะ เข้าใจไหม นี่น่ารักเชียวโอเค แล้วก็ทำคอกแล้วก็จับสัตว์มาเรียบร้อยแล้วครับไอ้เครื่องนั้นก็ทำงานแบบ ถ้ามีแบตนะ ตอนนี้มันน่าจะยังไม่ทำงานนะครับโอเค เอาเป็นว่าใน part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจผมด้วยขอบคุณมากๆเลยผู้ติดตามตอนนี้เราจะยี่สิบคนเข้าไปแล้วนะครับ สู้ๆขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ